มุมแดงครับเป็นนักชกจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมาซ้อมอยู่ที่อุบลราชธานีเสียงปรบมือให้กับเพชรสุวรรณศิษย์ออสพิบูล และคู่ชกของเขานะครับจากทางอีสานเหนือครับเป็นนักชกจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
หนองบัวลำพู
เพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทย
นี่ สู้สู้ลาสู้
ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของเราจากแดนใต้ปัตตานีครับกรรมการประธานสุคนธปฏิมาศติดตามรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมาแล้วครับ เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์เสาร์ที่3พฤษภาคมเสาร์ที่แล้วเรางดไป1นัดนะครับ เข้าสู่รายการปกติเหมือนเดิมครับเปิดตัวคู่แรกด้วยมวยพิกัดน้ำหนัก103ปอนด์ครับท่านผู้ชมเพชรสุวรรณศิษย์ออสพิบูลกับเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิมครับ
เดี๋ยวไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่นะครับเริ่มต้นกันที่ในชกมุมแดงครับทางด้านเพชรสุวรรณนะครับ17 ปีครับ170เซนติเมตรครับ มาจากจังหวัด101นะครับชกมา30 ครั้งครับชนะ25นะครับแพ้ไป5 ครั้งด้วยกัน ส่วนนั้นในชกมุมน้ำเงินครับเพชรรุ่งโรจน์นะครับ19 ปีครับ165เซนติเมตรครับ มาจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับชกมา51 ครั้งครับชนะ41เสมอ1และก็แพ้ไป9 ครั้งด้วยกันครับ
ไม่เคยชกกันมาก่อนครับมุมแดงเพชรสุวรรณซ้อมอยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์นะครับอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ชนะเกรียนบอย เป็นมวยไทยที่นี่นะครับอ้อมน้อยส่วนเพชรรุ่งโรจน์จากศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูแต่ว่าไปซ้อมอยู่ค่ายศิษย์พดุงค่ายพดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดพิษณุโลก ชนะคะแนนศิษย์เอกสอไพรดำที่วิกหมอชิดมาครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับเสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดร่อนป้องกันราดำที่สุดของสตรีทแบนด์ต้องที่นอฟ สยามสแควร์ซอย 6 ครับโทรศัพท์ก็ 0973567400 ครับ nof.dkk ครับ หลังคาซิงเกิลซีด้าจำหน่ายและติดตั้งหลังคาซิงเกิลซีด้าโดย King Bond Roof จำกัดสนใจติดต่อ 0905528264 และก็ชุดกีฬากีฬาครับส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกม
เริ่ม
เอาละครับมาดูกันครับ คู่แรกครับ ของในการถ่ายทอดของเราในวันนี้ครับ นี่ก็เผลอแป๊บเดียวนี่มาสู่เดือนที่5เกือบจะครึ่งปีแล้วครับพี่แก่ครับ
ครับ เดือนพฤษภาคมครับ แป๊บเดียวเร็วมากครับเวลาไล่หลังตลอดไม่มีกลับหลังครับ นี่คือคู่เปิดตัวครับจากร้อยเอ็ดอีสานตอนกลางครับส่วน น้ำเงินเป็นอีสานตอนบนครับ หนองบัวลำพู ไม่เคยชกกันมาก่อนครับวัดใจดูระยะ ระยะดูใจอย่างเชิงกันไปก่อนครับ
ครับว่าแต่ว่าอายุเท่ากันใช่ไหมครับ
17 กับ 19 ครับ
โอ้นี่แหละครับเสียวตรงนี้แหละครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันเลยกลัวเป็นพี่น้องที่พลัดพราก
แล้วเป็นพี่น้องกันได้ด้วยนะครับ
ครับผม
อายุห่างกัน2 ปีครับ
ใช่ครับ แหม เอาละครับรูปร่างโครงสร้างในสูงยาวทั้งคู่แหมเสียหลักล้มลงไปนะครับ เป็นพื้นเวทีใหม่นะครับได้รับการสนับสนุนจากท็อปคิงบ็อกซิ่งอุปกรณ์มวยไทยสายเลือดแห่งนักสู้ทุกเวทีครับขอบคุณเสี่ยหนุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆนี่เจอ ผ้าใบใหม่แบบนี้นี่ก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีลื่นได้ครับต้น
เอาครับ
ใจเย็นใจเย็น
ขยับเดินเข้าหาก่อนเลยครับ เพชรเหมือนกันทั้งคู่ครับเพชรรุ่งโรจน์ครับมุมน้ำเงินครับทีไปก่อนครับ
ใจเย็นแพ็กใจเย็น
เพชรสุวรรณ ไม่ถอยหนีเหมือนกันครับเจอเตะมาเตะขึ้นไป
ก็ใกล้เคียงกันหลายอย่างครับ อยู่ที่เกมอยู่ที่จังหวะครับ สูงยาวอย่างนี้น่าจะเป็นประเภทเข่าดุดันท้ายๆเลยครับ
ขวาเจอขวานะครับพยายามจะเตะพับในครับไม่ถึง ซ้ายหน้าก็ไม่ถึงดีครับ ฮุกซ้ายและหมัดขวาตรงครับย่อไปเล็กน้อยครับแต่ว่าโดนไม่เต็มนะครับ ไปหลังแล้วเสียหลัก แข้งขวาดักเอาไว้ครับพยายามจะต่อยเลยครับ พอนักมวยปล่อยของนี่แฟนมวยก็จะลุกฮือขึ้นมา
เอาครับขยับถีบซ้ายทีครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ
ก็ตายแล้ว
เพชรไหนจะเข้าวินครับเตะซ้ายหลุดไปครับ
ชนะเลิกชนะจะได้มีรายการบ่อยๆ
ขวาคืนมาครับของเพชรสุวรรณครับดูแล้วยังไม่เร่งรีบทั้งคู่ครับซ้ายไปครับเพชรรุ่งโรจน์
น้ำเงินนี่มวยเอกในค่ายเขาก็มียอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นพระเอกตอนนี้ครับ รุ่งขึ้นมาแรงรองแชมป์ปูนเสือด้วยครับมีอาจารย์ต่างสัจพรเมื่อกี้มาถอดมงคลให้ด้วยครับ ส่วนเพชรสุวรรณก็มีเอกปัตตานีหนึ่งชัยวัฒน์ ส่วน คุณออสพิบูลน่าจะชมอยู่หน้าจอทีวีฮะอยู่ที่สว่างวีระวงศ์หรืออยู่ที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะครับให้กำลังใจครับ
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกันหมดนะครับสิทธิ์ออสพิบูลบังมัดคลองตันหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ สิทธิ์เจ2อย่างเงี้ยครับ
หมดยก
ดูภาพใช้ครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยครับจังหวะเตะขาครับเจาะยางครับเจอถีบครับ พยายามจะออกหมัด 1-2 นะครับแต่ว่าขาไม่เกี่ยวกันเองนะครับไม่ได้โดนหมัดครับ เพชรสุวรรณ แต่ก็เนี่ยครับ 2-2 จังหวะเลยนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้ยังไม่เร่งรีบออกอาวุธครับขอบคุณยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เอา น็อกเลยน็อกเลย น็อกเลยจะได้น็อกเลย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GK 24 ตราเค้กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศเสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดร่อนป้องกันราดำบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ
อ่า
PVC และผลิตภัณฑ์ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมตามแบบ เทศ
แข่งยาวแข่งยาว
รวมไปถึงสายยางสยามช้างทองสายยางเด้งไม่หักงอทนรถเหยียบก็ไม่แตกสนใจติดต่อสั่งซื้อ 0811399618 หรือใน
เตะ เก อ่า
Lazada Shopee TikTok ครับ
เอาละครับดูกันต่อครับยก2ครับคู่แรกของเราครับ
โอ้ แข่งหนัก
ซ้ายอุ้ยจังหวะจะต่อยขวานี่ทิ้งทั้งไหลเลยครับเพชรรุ่งโรจน์ครับดีครับเพชรสุวรรณนี่ดึงหลบได้ครับซ้ายเคลียร์ไปก่อนขวาขึ้นมาครับเพชรสุวรรณขยับไปเตะขาครับเพชรรุ่งโรจน์
ได้จังหวะใส่แล้วครับตอนนี้ไม่มี
อ่า ไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลาเอาความมันเข้าไปลูก
เพราะว่ายกแรกนั้นวัดระยะกันเรียบร้อย แบบฉบับมวยไทย5ยกครับ ยังใจเย็นครับเพชรสุวรรณ
เอาความมันเข้าไปเออ
ดูจังหวะ สับศอกง้างมาครับยังห่างหน่อยครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
พยายามจะเร่งให้ออกอาวุธนะครับถีบซ้ายครับ ยังพยายามสร้างจังหวะกันอยู่นะครับ
เออเต็มเต็ม
เนี่ยครับ ขวาไปก็ซ้ายหน้าโต้คืนมา
เออ
จะเร่งอนาคตไกลแหละครับออกแข้งซ้ายหน้าครับเพชรสุวรรณครับแล้วก็ขยับแม่หมัดไม่ออกนะครับแต่ว่าเตะขวา
เออ
เอาครับ ยังทันกันอยู่ครับใกล้เคียงกันอยู่ครับเตะซ้ายไปก่อนครับ เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาส่วนเพชรสุวรรณนี่ไม่หนีครับเตะขวาไปครับ บล็อกได้ซ้ายคืนมาครับเพชรรุ่งโรจน์
เออ เออ
รุ่นพี่ครับเพชรรุ่งโรจน์19 ปีเพชรสุวรรณนั้น17ครับ มาหาจังหวะบวก ขวาเจอขวาซ้ายหน้าครับเพชรสุวรรณ นี่ครับ เตะซ้ายเหมือนกันครับเพชรรุ่งโรจน์แล้วก็จับตีก่อนแล้วครับเพชรสุวรรณ
เออ
อยู่กลางเชือกครับกรรมการแยกแล้วครับแบบนี้
ประธานสุคนธปฏิภาคนะครับแยกออกมาครับ แยบซ้ายครับแต่ว่าไม่มีอาวุธติดตามครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงยกหนึ่งยกสองครับ
เออ
กันอย่างต่อเนื่อง
สายพันตลอดสายพันตลอด
ออกแข้งซ้ายหน้าครับเพชรรุ่งโรจน์ เพียงแต่ว่าเกมมันยังไม่เร่งแบบ 100% เท่านั้นเองครับ
สายพันตลอดสายพันตลอด
เดินเข้าไปครับง้างครับ
เออ
ซ้ายครับเป็นจังหวะเดียวกันที่เจอทีมสกัดไว้ก่อนครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับยังไงครับยับไปก่อน สับศอกทีนึงครับวงในครับ
วงไหนดูดิดูดิ ดูดิ
เหมือนกันนะครับคู่นี้นะ
อ้าว
ชกละเอียดครับ
ดูดิวงไหนกินได้ปะ
ว่าจะไปแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่ถือว่าหลายช็อตเลยทีเดียว
อ้าวเฮ้ย
ดูภาพช้าครับ ยกที่ผ่านมาครับเตะขวาครับ ถีบซ้ายครับ จังหวะสับศอกครับเพชรรุ่งโรจน์ครับเตะขึ้นมาเตะคืนไปทันทีครับ
โอ้โห เต็มเต็ม
นี่ครับอย่างที่บอกครับมันใกล้เคียงกันมากครับ
แล้วก็เป็นมวยสเต็ปสไตล์เดียวกันซะด้วยนะ
เดินแทงเขาดิเออเดินแทงเขาดิ
ยกที่ 3อีสานตอนกลางก็คือกางเกงสีแดงครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับน้ำเงินจากหนองบัวลำพูอำเภอศรีบุญเรืองสู้กันครับยก 3
เดินแทงเขาให้ลุงดูดิ เดินแทงเขาให้ลุงดูดิ อ่า เออดูแทงเขาลุงดูดิ เออบินเลย
แข็งสู้วงในมาแล้วของทั้งคู่
เออ เอ อบินอย่างนี้ไหมอ่ะ
อ๋อตีก่อนแล้วครับซ้ายแล้วก็ตบด้วยขวาทางด้านน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์ถือว่าเป็นรุ่นพี่ครับ
เออ เออศอกเออเนี่ย
เพชรสุวรรณ
เอาดึง
มันต้องสู้แล้วครับยกนี้
เออ
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะนะครับตัวเล็กที่ตัวใหญ่ครับตัวเล็กที่ตัวใหญ่
เออเอา เออ เออ